สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การสร้างทีมให้เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยล่ะครับ โดยเริ่มจากไทยลีกสองครับ อี พี นี้เข้าสู่ อี พี ที่ สิบสี่ แล้วครับ อยู่ในช่วงกลางๆค่อนไปทางท้ายของการแข่งขันในไทยลีกสองแล้วนะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ครับ ทีมของเรา บี เค เค RUOZIL ยังเป็นอันดับหนึ่งของตารางล่ะครับ มี สี่สิบสอง คะแนน แต่ว่าทีมที่ตามมาอย่างนครศรีเนี่ยมี สามสิบเก้า คะแนน ถ้าเราแพ้และนครศรีชนะเนี่ยแต้มเขาจะเท่าเราทันทีนะ เป็นไปได้ก็อย่าแพ้ล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้การแย่งจ่าฝูงของตารางมันค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยล่ะครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมจาก อี พี ที่ผ่านมาหน่อยครับ หลังจากหายไปหนึ่งอาทิตย์เนาะ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเนี่ยทีมของเราครับ นัดแรกบุกไปเสมอสุพรรณบุรี สอง ประตูต่อสองล่ะครับ เก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะ แต่ว่านัดที่สองเปิดบ้านชนะหนองบัวพิชยะถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เลย ก็ถือว่าคืนฟอร์มล่ะครับในส่วนของ อี พี เนี่ยเราต้องบุกไปเจอกับสมุทรปราการซิตี้เป็นทีมอันดับที่เก้าของตารางคะแนนในไทยลีกสองล่ะครับ ส่วนแมตช์ที่สองเนี่ยโอ้โหสำคัญครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของลำปางล่ะครับ เป็นทีมอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนน และนัดถัดไปครับ โอ้โห นัดนี้ครับจะเป็นนัดตัดสินเหมือนกันครับ เพราะว่าเราต้องเจอกับทีมอันดับสองของตารางคะแนนอย่างนครศรี แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้แล้วนะว่านครศรีจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ และทีมของเราจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ล่ะครับก่อนเกมครับ กฤษดาวงแก้วนี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมสมุทรปราการซิตี้เนี่ยพวกเขาไม่ใช่ทีมที่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆนะ แต่พวกเราก็จะทำให้เต็มที่เพื่อให้แฟนคลับกลับมามีความสุขล่ะครับ โอ้โห ก็ถือว่าปลุกเร้ากันหน่อยนะ เพราะว่าการบุกไปเยือนสมุทรปราการเนี่ยนักเตะของทีมเราก็ไม่ประมาทล่ะครับ เพราะว่าเราก็แพ้มาเยอะเหมือนกันนะสำหรับเจอทีมท้ายตารางกลางๆตารางเนี่ยว่าแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เดินทางมาขนาดนี้แล้วครับ ยังยึดจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่นเหมือนกันนะ แต่ว่าการยึดจ่าฝูงของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเก้าอี้ดนตรีครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีทีมที่พร้อมจะแทรกขึ้นมาหลายทีมเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวเราไปในชุดเยือนครับ ไปดูแผนกันเลยครับ แผนของเราเหมือนเดิมครับ ที่ซิโก้จัดไว้ก็เป็นหลังสามที่ใช้กันมาประจำครับ เพราะว่าตอนใช้หลังสี่เนี่ยมันมีปัญหา พอเราแก้เป็นหลังสามปุ๊บ ปัญหานั้นมันได้หายไปเราก็ใช้แผนนี้ต่อไปละครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห มาโคบารินี่หลังจากบาดเจ็บ นัดนี้ก็ยังไม่ฟิตแล้วครับ ก็ไม่สามารถลงได้นะสำหรับกองหลังตัวหลักอย่างมาโคบอลินี่ก็คงต้องใช้เป็นธวัชชัยอินบาโคเนี่ยลงมายืนก่อนละกันเนาะแล้วก็เป็นแม็กซิมิเลียนรวมถึงทรงวุฒิไข้ควรที่ซื้อมาจากเมืองทองและฟอร์มดีครับ ซึ่งผู้รักษาประตูเนี่ยแอดคิดว่าจะสลับมาใช้เป็นสินทวีชัยบ้างครับ เพราะว่าพี่ตีลงมาเนี่ย stat ทีมจะเพิ่มขึ้น ถือว่าสลับกันใช้ละกันเนาะไม่ว่าพี่ตองหรือพี่ตี โอเคมาดูแดนกลางกันบ้างครับชาลิวชับปุยก็คงเป็นตัวหลักไปก่อนรวมถึงกฤษดาวงแก้วในฝั่งขวาเนี่ยสมเกียรติคุณมีแก่ไม่ฟิตหรอครับแอดคิดว่านะจะใช้เป็นธีรพงศ์ลงสลับฝั่งมาเลยแล้วกันครับจริงๆอ่ะแกจะยืนฝั่งซ้ายนะแต่วันนี้แอดจะจับมายืนฝั่งขวาเลยเนื่องจากว่าแกค่อนข้างที่จะฟิตเปี้ยเลยฝั่งซ้ายก็เป็นโลนันกองกลางตัวลุกครับมีตัวเลือกให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะวันนี้แอดจะใช้เป็นปานวัฒน์ละกันในส่วนแดนหน้าเนี่ยโอ้โหตัวเลือกก็ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกันนะมีรีซอร์เนี่ยตัวเก่าที่ยังอยู่กับทีมเรารวมถึงเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์นี่ก็รอโอกาสอยู่แอดคิดว่าจะใช้ปีโป้ก่อนแล้วกันเนาะปีโป้เป็นกองหน้าตัวเป้าครับศิโรจน์ฉัตรทองรวมถึงชิสนุพงษ์โชติล่ะครับนี่แหละครับเซตนักเตะที่แอดจะใช้เจอกับสมุทรปราการซิตี้ในวันนี้แอดใช้นักเตะเซตนี้เลยล่ะครับมาครับเกมการแข่งขันไทยลีกสองระหว่างสมุทรปราการซิตี้และ บี เค เค RUOZIL ล่ะครับ Let's go ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันไทยลีกสองล่ะครับ นัดนี้ครับก็เข้าสู่ช่วง กลางของการแข่งขันในไทยลีกสองแล้วนะค่อนๆไปทางท้ายแล้วเหมือนกันละครับใกล้ได้บทสรุปแล้วนะว่าทีมใดจะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งและทีมใดจะคว้า ถ้วยแชมป์ของไทยลีกสองไปล่ะครับซึ่งทีมของเราเนี่ย ก็เพิ่งสร้างขึ้นมาแล้วเนาะอย่างที่เรารู้กัน เป็นการรวมนักเตะดาวรุ่งที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่แล้วก็มีนักเตะจอมเก่ามาประคองน้องๆ และทีมของเราคุมทัพโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ โดยการนำทีมแบบนี้ก็ ทำให้ทีมเราขึ้นสู่จุดสูงสุดในไทยลีกสองนะยังเป็นจ่าฝูงอยู่ แต่มาดูกันว่าจะ ครองตำแหน่งจ่าฝูงได้นานขนาดไหนครับเพราะว่าอันดับสองที่ตามมามีแต้มห่างเพียงสามแต้มเท่านั้นและวันนี้ครับต้องบุกมาเยือนทีมอย่างสมุทรปราการซิตี้ครับ แอดก็เชื่อนะว่า จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยก็คือนักเตะต่างชาตินี่แหละที่เราเจอมาเนี่ย คือทีมของเราตอนเนี้ยเรายังไม่มีนักเตะต่างชาตินะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าแอดจัดแน่นอนครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ใช้เป็นนักเตะดาวรุ่ง สัญชาติไทยแล้วก็นักเตะจอมเก๋าสัญชาติไทยเช่นเดียวกันใช้เป็นหลักไปก่อน มาวันนี้ครับ ต้องบุกมาเยือนเป็นเกมเยือนอีกหนึ่งครั้งมาดูกันว่าจะทำฟอร์มได้ดีขนาดไหนล่ะครับ มาครับเกมเริ่มครับ โอ้โหจิ้มมาฝั่งซ้ายครับสเตอร์นิโอ ของสมุทรปราการครับแล้วเลือกที่จะเปิดโอ้โหธวัชชัยหม่งเคลียร์ไปได้หม่งตั้งมาเป็นบอลของ บี เค โยซิลบ้างครับกฤษดาให้มาที่ปนวัฒน์ ให้มาที่โลนันครับเป็นโต้กลับครับโลนันกระชากไปแล้วครับโลนันฝั่งซ้ายมีเพื่อนประคองอยู่ดีดมาชิสนุพงศ์ครับดีดตัวมาฝั่งซ้ายจี้แล้วกระชากจังหวะนี้ดึงโดนเตะแล้วครับโอ้เรียกฟาวได้ครับทำได้ดีมากครับจังหวะนี้ชิสนุพงศ์ กรรมการเป่าฟาวให้ทันทีครับ ครับจังหวะนี้ใช้ความเร็วด่วนเลยนะแล้วเขาเลือกที่จะตัดเกมเลยล่ะครับ เป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้เดี๋ยวเป็นชาลุยชะปุยแล้วกันเนาะเปิดเข้าไปโค้งๆไปที่ชิษณุพงษ์ไม่ได้มงบอลล้นธีรพงษ์ยังเก็บได้ครับ ล้นๆนะจังหวะนี้ธีรพงษ์ ตัดมาปณวัฒน์ว่าอย่างไรขอโยกหลอกแล้วกดด้วยซ้ายปัดได้อีกโอ้โหต้องเคลียร์ออกหลังไปเลยล่ะครับ โอกาสยิงครั้งแรกของเกมนี้เลยนะถือว่าทำได้ดีครับ ถือว่าธีรพงษ์ตัดมาให้ปณวัฒน์ครับได้รับโอกาสโยกหนีแล้วกดด้วยซ้ายครับโอ้โหปัดออกไปได้ครับ โอ้มีโอกาสทักทายก่อนมา เปิดจังหวะนี้เป็นโลนันนี่แหละครับ โลนันเปิดมาเป็นเชาริวชะปุยมงไม่ได้แล้วยิงทันทีติดเซฟอีกโอ้โหปณวัฒน์ โอกาสยิงครั้งที่สองครับตีลังกาวนเล่แต่เซฟได้ยังไงครับโอ้โห ยิงว่าสวยแล้วเซฟก็สวยเหมือนกันครับแต่จังหวะนี้ต่อเนื่องเปิดมาไม่มีใครเคลียร์ออกมาแล้วครับโอ้โหจ่าฝูงไทยลีกสองวันนี้เริ่มเกมได้เดือดแต่จังหวะนี้ทรงวุฒิหลุดตำแหน่งครับแล้วเป็นโตกลับของเจ้าบ้านมาแล้วครับจังหวะนี้ชับปุยดัดเกมได้สวยอีกแล้วล่ะครับโอ้โหชาวลุยชับปุยทำได้ดีและแทงมาซิโรดซิโรดดักได้แล้วซิโรดโดนลุมล่ะครับ โอ้โหจังหวะนี้เขามาลุมแย่งบอลไปได้ครับ ชิสนุพงศ์ ตัดมาตรงกลางครับปนวัฒน์ ปนวัฒน์ดึงหนีสวยครับเรามีเพื่อนยกมือธีรพงษ์ด้านในมีซิโร่นะครับธีรพงษ์ตบมาเรามีสิโลตีลังกายิงโอ้โหไม่เข้ากรอบ เฉียวไปเฉียวมาครับสำหรับทีมของเรา ด้านในเนี่ยเรามีตัวเป้าอย่างซิโร่รออยู่แล้วครับธีรพงษ์เลือกที่จะเปิดเข้ามาซิโร่ตีลังกายิงข้ามคานออกไปครับ เป็นการของเกมของเจ้าบ้านบ้างครับให้มาธนดลต้องระวังเลยนะแล้วได้ยิงชันแลบโอ้โหมันเบาครับสินทวีชัยรับไว้ได้ เปิดสวนขึ้นไปเลยครับด้านหน้าเรามีซิโรดมงตั้งถึงไหมจังหวะนี้ชิสุนุพงษ์พักได้ถึงครับ แล้วไหลมาปนวัฒน์จิ้มมาช่องนี้หลุดแล้วครับซิโรดล้ำหน้าไหมไม่ล้ำครับแล้วซิโรดดีดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหดีดเบียดเสาเข้าไปเลยครับสะใจครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ เป็นทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำจากซิโรดฉัตรทองแล้วครับโอ้โหถือว่า เป็นการแทงทะลุช่องที่ค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันครับ ดูครับพักได้ครับชิสนุพงศ์ดึงจังหวะแล้วให้ปนวัฒน์ครับจิ้มหลุดเลยครับนักเตะเขาหลุดตำแหน่งนะแล้วซิโร่นี่จบสกอร์ดีไซก้อยอย่างเฉียบคมเลยครับ โอ้โหวันนี้ถือว่า โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆครับตัวที่ลงมาอย่างปนวัฒน์นี่ก็แอสซิสต์ได้สวยรวมถึงซิโร่ฉัตรทองก็จบสกอร์ได้เฉียบคมล่ะครับได้ประตูขึ้นนำไปแล้วล่ะครับสำหรับ บี เค RUOZIL มาชมเกมกันต่อเลยครับ ธีรพลให้ไปลีซางอินโอ้โหดักเกมได้สวยอีกแล้วครับปนวัฒน์วันนี้เล่นดีจริงครับ ศิโรจน์โลนันไปแล้วครับโลนันฝั่งซ้ายจอมกระชากลากเรืออยู่แล้วโลนันจะไปโอ้โห ชาคิดครับเขาขวางทั้งตัวเลยนะแล้วเป็นโต้กลับครับสู่ปาการมาบ้างครับโชชิโมจิให้มาธนาดลธนาดลดวลกับทรงวุฒิโอ้โหมีหลอกแล้วจังหวะนี้มงดักได้ครับยังไม่พลาดนะ แล้วโอ้โหเบิ้ลไม่ดีครับเซอร์ดิโอฝากมาติดบล็อกแล้วครับดักได้สวยยังได้อยู่เปิดเข้าไปเสาสอสเตอร์นิโอจะดักจังหวะนี้ก็ออกหลังไปเลยไม่มีอะไรครับ ท้ายครึ่งแรกนะธนดลเลือกที่จะ cross ไปให้สเตอร์ดิโอครับถึงด้วยโอ้โหจังหวะนี้อันตรายครับต้องระวังธวัชชัยเอาอยู่ไหมจังหวะนี้พลิกหนีมาได้ให้มาแล้วยังไงชับปุยเอาอยู่แล้วครับโอเค เคลียร์ขึ้นไปก็จบครึ่งแรกไปเลยครับถือว่ายังช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีนะสำหรับทีมของเรา มาเดี๋ยวดูครึ่งหลังครับว่าเกมนี้จะจบลงอย่างไรครับ มาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ อนุเดช อนุเดชคอสขึ้นมาเรามีแม็กซิมิเลียนแล้วครับเล่นลูกกลางอากาศได้ดีชาลิวชะปุยมาซ้อนไว้ได้ สินทวีชัยเปิดขึ้นมา เรามีซีโรดด้านหน้าดักได้ด้วยครับแล้วไหลมาโอ้โหจังหวะนี้ทำได้ดีแล้วช่องนี้ธีรพงษ์เห็นครับช่องนี้ชิสนุพงษ์ชิปจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเอาเหนือเหนือไปเลยล่ะครับชิสนุพงษ์โชตีครับ โอ้สองศูนย์อย่างสวยเลยลูกนี้ปรบมือให้เลยล่ะครับ โอ้ต้องมาดูภาพช้าครับ จบสกอร์แบบนี้นี่ผู้รักษาประตูแทบไม่ต้องทำอะไรครับดูครับโอ้โหสีโรจน์แกใช้ความแข็งแกร่งแย่งบอลมานะแล้วธีรพงษ์ไหลให้อย่างสวยแล้วยก โอ้โหนี่ครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ โอ้โหจบสกอร์ได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ ดูครับธีรพงษ์โยกมาเล่นฝั่งขวาก็ยังทำ หน้าที่ได้ดีแล้วดูครับชิปแบบนี้ครับเหนือเหนือเลยครับชิสนุพงษ์ โอ้โหสุดจริงๆครับการจบสกอร์จังหวะนี้ มาครับชมเกมกันต่อเลยได้ประตูที่สองแล้ว ให้ไปของบอลยาวๆครับสำหรับเจ้าบ้านมาถึงด้วยครับสเตอร์นิโอเปิดเข้ามาเรามีโอ้โหเกือบโดนได้มงแล้วจังหวะนี้ได้ซ้ำติดเซฟ super save ของสินทวีชัยโอ้โหทรงวุฒิเคลียร์ไปก่อน โอ้โหสินทวีชัยได้รับโอกาสก็โชว์เลยครับ เกือบโดนตีไข่แตกนะแต่พี่ตีสินทวีชัยแกไม่ยอมหรอกครับเปิดมาสเตอร์นิโอมงสินทวีชัยคว้าไว้ได้อีกแล้วครับโอ้โหลงมาโชว์ฟอร์มเลยครับ โอ้โหถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วแต่แกก็ยังใช้ความเก๋าในการช่วยทีมได้เสมอมาเลยนะ มาธวัชชัยธวัชชัยขอไปเองครับธวัชชัยครับ ให้มาโลนัน โลนันโยกหลอกได้สวยเรียกฟาวได้แล้วครับโอ้โหเก๋าจริงๆนะโลนันเนี่ย อ่ะคืนหลังไปเลยกิจดาจิ้มมาชา ชาลิว ปนวัตเบิร์นมาสวยๆชิสนุพงษ์เข้าซ้ายขอปั่นปัดได้แล้วซ้ำก็เรียบร้อยแล้วครับล้ำหรือเปล่า ถ้าไม่ล้ำก็เป็นประตูที่สองของสิโรจน์ฉัตรทองล่ะครับ ยืนถูกที่ถูกเวลาครับจากฟรีคิกเร็วของเราครับโอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดจริงๆครับทีมเราวันนี้เล่นบอลเท้าสุดเท้าได้ดีมากครับยิงจังหวะแรกติดเซฟครับโอ้โห ปัดมาเข้าทางซีโร่แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เขาตีไข่แตกไม่ได้ก็เข้าคอนเซปต์ครับทำไม่ได้ก็โดนซ้ำไปเลยล่ะครับโอ้โห วันนี้ทีมของเราต้องยอมรับจริงๆครับว่าเล่นดีกันมากนะ มาชมเกมกันต่อเลยครับ สามศูนย์ แล้วน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ ชาคิดยังได้อยู่ดีดมาธนดล ให้ไปโชจิโมจิ โชจิโมจิโดนตัดเกมล่ะครับชิซุรุพงษ์ลงมาช่วยเกมรับนะนี่ครับแล้วซิโก้ครับขยับตัวทันทีเหมือนกันนะมาดูกันว่าซิโก้เปลี่ยนใคร เปิดเข้ามาแม็กซิมิเลียนมงทิ้งไปก่อนแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ อ่าเป็นรีซอร์ครับลงมาแทนชิสนุพงษ์ ดูไม่ทันเหมือนกันครับโลนันครับถูกเปลี่ยนออกไปแล้วเป็นออสการ์คาวครับลงมาแทนแล้วก็คณะคำยกครับลงมาแทนชาลิวชะปุยเนาะ ถือว่าเปลี่ยนตามตำแหน่งครับแล้วก็ปิยณัฐทอดสนิทครับลงมาแทนกฤษดาวงแก้วเปลี่ยนชุดใหญ่เหมือนกันครับสำหรับซิโก้ จังหวะนี้เป็นการครองบอลของสมุทรปราการครับลีชางอิน นักเตะที่ลงมาใหม่ก็ค่อนข้างที่จะฟิตแล้วครับ นาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วก็ยังเป็นบอลของเจ้าบ้านแต่จังหวะนี้ทำบอลเสียคณะแย่งได้แต่ยังเอาบอลคืนมาได้จังหวะนี้เปิดมาไม่มีอะไรล่ะครับ รีซอร์นี่ต้องถึงกับลงมาช่วยเกมรับเลยนะครับ เอาจ่ายจังหวะนี้ห้าสิบ ห้าสิบโอ้โหเราไปเตะจังหวะนี้เขายังหลบมาได้แล้วยังไงครับจังหวะนี้ธนดลโอ้โหแม็กซิมิเลียนใช้ความใหญ่แย่งมาได้แล้วเป็นโต้กลับละครับธีรพงษ์แล้วฝั่งซ้ายมีครับโอ้โหซีโร่แกเหนื่อยนะวิ่งก้มหัวทันไหมจังหวะนี้วิ่งก้มหัวแต่ยังทันครับเก็บได้ซีโร่ดึงแล้วตัดเข้าในตัดเข้าในก็โดนขวางแล้วครับแต่ออสการ์ยังมีอยู่ออสการ์คาวตัดมาเองแล้วด้านในโอ้โหเขาดักไปได้แล้วครับ มาปานวัฒน์เปิดแรงๆเตะมุมไปเลยและธีรพงษ์มงตั้งไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้เป็นโต้กลับมงมาก็ไม่มีอะไรจบเกมทันทีครับ บี เค อาร์ RUOZIL นี่โชว์ฟอร์มหรูเลยครับบุกมาถล่มสมุทรปราการซิตี้ได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ครองจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่นแล้วครับแบบนี้ สองประตูของซีโร่และหนึ่งประตูของชิสนุพงษ์ Man of the Match นี่ก็ตกเป็นของชิสนุพงษ์โชตินะวันนี้เล่นดีจริงๆครับไปลุยกันต่อเลยนี่คือผลการแข่งขันของคู่อื่นๆนะเดี๋ยวมาดูทีมที่บทบี้แย่งตำแหน่งจ่าฝูงอย่างนครศรีเขาก็สะดุดเสมอเชียงใหม่ละครับไปดูตารางกันเลยครับนี่แหละครับหลังจากนครศรีสะดุดเนี่ยทำให้ทีมของเราเนี่ยมีแต้มฉีกหนีไปห้าแต้มแล้วนะโอ้โหถือว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่หายใจหายคอได้สะดวกเหมือนกันครับ ไปครับ นัดต่อไปเป็น matchday ที่ ยี่สิบห้า ในการเจอกับลำปาง เอฟ ซี ครับ ซึ่งลำปางเนี่ยช่วงต้นฤดูกาลเขาเคยเป็นจ่าฝูงด้วยนะ แต่ตอนนี้เขาลงไปถึงอันดับที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย โอ้ไปอยู่อันดับที่ แปด แล้วครับ มาดูหลังเกมกันบ้างครับ บี เค อาร์ ยู RUOZIL ได้รับชัยชนะเกมเยือนโดยได้การทำประตูของซีโรดและได้ออกมาพูดว่านั่นเป็นก้าวที่ดี และผมก็ดีใจที่บรรลุเป้าหมาย ผมคิดว่ามันคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมเราชนะล่ะครับ มาครับว่าแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันนัดที่สองของไทยลีกกันเลยดีกว่าครับ เข้าสู่ช่วงการแข่งขันแบบเพียวๆเลยนะ มาหลังจากที่นักเตะของเราโชว์ฟอร์มกันได้ดีจริงๆครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยแอดจะให้สินทวีชัยลงอย่างต่อเนื่องเลยครับ เพราะว่าวันนี้แกฟิตเปียเลยและแมตช์ที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับมาโคโบลินี่วันนี้ฟิตแล้วครับ แอดคิดว่าจะใช้แทนธวัชชัยเลยละกัน ถือว่าพักละกัน ธวัชชัยวันนี้ใช้เป็นมาโคโบลินี่ครับ ในส่วนฝั่งขวาครับ สมเกียรติกลับมาฟิตแล้วฝั่งซ้ายโลนันกองกลางนี่คู่นี้ก็ถือว่าแน่นปึกแล้วนะ กองกลางตัวลุกนี่หูปนวัฒน์นี่เล่นดีจริงๆ แอดจะใช้ปนวัฒน์ต่อเลยครับ กองกลางนี่เราก็มีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะเหมือนกันนะ รวมถึงปิยกิจเอียงประยูนเนี่ยที่คอยโอกาสอยู่ที่มานั่งสำรองหน้าคู่นี้ก็ใช้คู่เดิมเลยครับ เพราะว่านัดที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มกันได้ดีจริงๆ นี่แหละครับ นักเตะเซตตัวจริงที่แอดจะใช้เจอกับลำปาง เอส ซี แอดใช้นักเตะเซตนี้เลยครับ ไม่อยากเปลี่ยนอะไรมากนะ มาครับเข้าสู่เกมการแข่งขันไทยลีกสองระหว่าง บี เค อาร์ ยู RUOZIL และลำปาง เอฟ ซี ครับ Let's go เข้าสู่เกมการแข่งขันนัดที่สองของ อี พี นี้ครับ ในการเปิดบ้านรับการมาเยือนลำปาง เอฟ ซี ครับ มากลับมาที่บ้านของเราครับ สุพัชราใสเนาะหลังที่เราได้เช่าใช้ครับ เราก็รอการใช้สนามเหย้าที่แท้จริงของเราอยู่นะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสร้างแล้วครับ ทีมเพิ่งสร้างใหม่เนาะจะให้มีอะไรแบบปุบปับเลยมันก็ไม่ได้ครับ มันก็ต้องค่อยๆสร้าง ค่อยๆมีกันไป อย่างเช่นนักเตะล่ะครับ เบื้องต้นตอนแรกอะ่ะ เราก็ไม่ได้มีนักเตะที่ชื่อดังอะไรมากมายนะ แต่หลังจากที่เราโชว์ฟอร์มได้ดีมีรายได้เข้าสโมสรจากแฟนบอล ทำให้มีฐานแฟนบอลได้มากขึ้น ทำให้เราอ่ะได้มีเงินในการจับจ่าย ซื้อนักเตะที่เราคิดว่ามีโอกาสพัฒนาได้สูง และมีโอกาสโชว์ฟอร์มได้ดี เราก็ซื้อเขาเข้ามาในหลายๆคน ตอนนี้ก็ทีมของเราทำให้ยึดตำแหน่งจ่าฝูงในไทยลีกสองแล้วมีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้สูงเหมือนกัน ก็มาดูกันแล้วครับว่าหนทางของทีมเราจะเป็นอย่างไรพอไปอยู่ในไทยลีกหนึ่งจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหน เพราะว่าไทยลีกหนึ่งเนี่ยแอดเชื่อว่าการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนไทยลีกสองแน่นอน และมันก็จะมีปัจจัยในเรื่องของ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยถ้าเราทำฟอร์มได้ดี โอ้โห ถือว่าซีรีส์เนี่ยแอดคิดว่าจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะสนุกแน่นอน ยาวๆแหละครับซีรีส์เนี่ยลุ้นกันไปยาวๆเลยในทีม บี เค อาร์ ยู RUOZIL ในการคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองล่ะครับ มาครับเกมเริ่มครับ ปนวัต ให้มาสมเกียรติโอ้โหแทงมาสวยแล้วพลิกสวยมากชิษณุพงษ์เข้าขวาแล้วกดติดเซฟโอ้โห super save เลยครับสี่นาทีถือว่า สร้างโอกาสครั้งแรกได้ทันทีครับเนี่ยจุดเด่นสำคัญของทีมเราคือบอลเท้าต่อเท้าครับให้บอลกันดีจริงๆนะแต่จังหวะนี้โอ้โหยิงดีแล้วครับชิษณุพงศ์ผู้รักษาประตูเซฟดีกว่าแล้วครับ อ่ะจังหวะนี้เตะมุมที่โรนันเปิดเข้ามาเป็นกฤษดาจะตีลังกายิงเขามงเคียวมาได้ บอลินี่เก็บได้ครับให้มาตรงกลางสมเกียรติเบิ้ลมากฤษดาขอ กดด้วยขวาไม่เข้าเฉียดเสาไปอีกโอ้โห ลีโอซานโตส ขอขึ้นมาถึงครับ อัตกรโอ้โหหลุดไหมจังหวะนี้เขาจ่ายไม่ดี ดักได้ครับโรนัน ดวลกับจูนิโยตัดเข้าในโรนันให้มาปานวัฒน์ถึงครับ ปานวัฒน์ให้ไปสมเกียรติสมเกียรติเห็นเพื่อนแทงทะลุช่องอีกแล้วชิษณุพงษ์เก็บได้แล้วชิษณุพงษ์จะชิปติดเซฟ ไม่เข้าครับโอ้โห เซฟสำคัญไปสองเซฟแล้วครับสำหรับผู้รักษาประตูของลำปางครับมาดูครับสมเกียรติวันนี้เน้นแทงทะลุช่องจริงๆครับถึงด้วยแล้ว เนี่ยโอ้โหจะยิงลอดขานะมันลอดไปแล้วด้วยแต่ว่ามันเหมือนมันก็ยังติดแล้วครับกิตติศักดิ์ครับแกเซฟได้ยังไง โอ้โหนี่โชว์เซฟไปสองเซฟแล้วนะเตะมุมโลนั้นเปิดเข้ามาที่ชับปุยไม่ได้มง พรสวรรค์ เขี่ยออกมาครับ อัตกรให้ไปพรสวรรค์ครับเป็นบอลของลำปางจะโต้กลับถึงด้วยมงตั้งโอ้โหหลังบ้านเราโล่งเหมือนกันครับแอนโทเนีย โอ้ยดัดเปล่าทันทีครับชาลิวชปุย หลังหลังจากที่เราซื้อแกมาเนี่ยแกโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆนะในตำแหน่งของกองกลางตัวตัดเกมเนี่ย ลำปาง เอฟ ซี ทิติวัฒน์เปิดเข้ามาดักทิ้งไปได้ สีโรดเก็บได้ไหมจังหวะนี้เป็นบอลของลำปางเก็บได้แล้วเลือกที่จะคอสเข้ามาบอลินี่ดักได้ครับ ปนวัฒน์ไหลมา ไม่ถึงชิษณุพงษ์เอาแต่จังหวะนี้มีตัวเลือกสองตัวเลือกกฤษดาเลือกที่จะแทงให้ชิษณุพงษ์มันจับได้แต่ว่ามันก็หนีตัวโดนดักได้เช่นเดียวกันแล้วเปิดคอร์สขึ้นมาแม็กซิมิเลียนครับคืนไปที่สินทวีชัย พรสวรรค์ตัดมา เลียวซันโตสลวนซันโตสให้มาจังหวะนี้บอลลินี่ครับยังดักได้ สินทวีชัยคอร์สขึ้นมาแม่นๆถึง โรนันครับให้มาปนวัฒน์ปนวัฒน์เห็นช่องนี้ถึงสีโรดเอาจังหวะนี้แล้วสีโรดยกข้ามหัวแต่ไม่เข้าประตู โอ้โหดูครับปนวัฒน์แกแทงอย่างสวยเลยครับ นี่ครับแทงมาจังหวะนี้ ถึงด้วยครับสีโรดแล้วเลือกที่จะยกจังหวะนี้โอ้โห มันหลุดประตูไปแล้วแต่ว่ามันก็หลุดกรอบไปด้วยแล้วครับ ปนวัตยกขึ้นมาซีโรดเล่นได้ครับถึงครับชิสนุพงษ์แล้วด้านหน้ามีซีโรดแต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วครับ บอลมาตั้งที่สมเกียรติคุณมีฝั่งขวาสมเกียรติ ให้มาปนวัตมีเพื่อนเติมครับชิสนุพงษ์ฝั่งซ้ายมีโรนัน โรนันตัดมาซีโรดบังซีโรดบังแล้วพลิกซีโรดพลิกโดนลุมแล้วครับแย่งไปได้ลวนซันโตสแอนโทนี แอนโทนี คือหลังป้าย ยกขึ้นมาจังหวะนี้เราก็มีตัวคุมอยู่แล้วล่ะครับทรงวุฒิไข้ควรไม่มีอะไรครับ เกมเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะยังไม่สามารถทำประตูได้โอกาสเยอะก็จริงแต่เราจบไม่ได้แล้วครับ กฤษดา ให้ไปที่โรนันมีเพื่อนยกมือลองแทงจังหวะนี้ซีโร่นี่ก็เริ่มที่จะเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันซิโก้จะขยับตอนไหนแล้วครับก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับ โอ้ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้นะโอกาสเยอะแต่ยังยิงไม่ได้แล้วครับมาเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกัน มาชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับโอ้ยแอดเห็นแบบนี้แปลว่าซิโก้ขยับครับเปลี่ยนซีโร่ออกทันทีครับเปลี่ยนเร็วด้วยนะซีโร่นี่มีโอกาสเหนื่อยให้เราเห็นแล้วครับและเอาเศรษฐสิทธิ์ครับให้โอกาสเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์แล้วนะหลังจากพักแกมาหลายเกมครับมาดูกันว่าเศรษฐสิทธิ์ลงมาจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนครับกฤษดาถึงไหมถึงแล้วแทงมาจังหวะนี้ก็ยังมีลีโอซันโตสล่ะครับดักอยู่ กิติศักดิ์สาดขึ้นมาไม่แม่นครับเรามีสมเกียรติแต่เขายังดักได้ ทิติวัฒน์เศรษฐสิทธิ์ลงมาช่วยเกมรับดักได้แล้วไหลให้ชิสนุพงษ์ได้วิ่งแล้วครับชิสนุพงษ์โอ้โหกองหลังเขามีสามคนรออยู่ครับไปไม่ได้ครับแต่หนีมาได้ครับชิสนุพงษ์ไหลมาให้โรนันเติมมาช่วยแล้วโรนันดึงโยกหนีโอ้โหประหยัดเขาจิ้มแม่นจริงๆแล้วครับจังหวะนี้เคลียร์ออกมาทิติวัฒน์ไคโอ จูนินโยอัตกร โอ้โห ไคโอมาแล้วครับต้องระวังนะจังหวะนี้บอลินี่บอลินี่หลุดตำแหน่งแล้ว ยังได้ไคโอ ไคโอเปิดเข้ามาลึกๆโอ้โหทรงวุฒิแล้วยังไงสินทวีชัยดักได้แล้วจังหวะนี้ซ้ำเรียบร้อยครับ โอ้โหโอกาสมีไม่เยอะแต่ทำได้ครับลำปาง โอ้ต้องมาดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้จังหวะนี้แนวรับเราเสียขบวนไคโอแกเปิดเข้ามาเกี่ยวได้แล้วโอ้โหเกี่ยวได้แต่ เล่นไม่ได้แล้วสำหรับทรงวุฒิไข้ควร ดูครับ โอ้ไคโอแกลงมาปั่นจริงๆนะเปิดเข้ามาเนี่ย เกี่ยวแล้วบอลมันเหมือนไม่เชื่องเท้าครับไปเข้าทางเขาแล้วสินทวีชัยก็ดักได้แล้วแต่จังหวะนี้ยิงดีจริงๆเลยครับโอ้โห เอาแล้วครับงานเข้าแล้วแล้วซิโก้ก็เปลี่ยนทันทีเป็นซันดี้กับปิยกิจลงมาแทนชิสนุพงศ์กับปานวัฒน์ ดูกันว่าตัวสำรองของเราอ่ะจะตีเสมอให้กับทีมได้หรือเปล่าโอกาสเราเยอะกว่าเขานะแต่เขาอ่ะโอกาสน้อยแต่ทำได้ล่ะครับจ่ายไปก็ติดอีกครับจังหวะนี้เป็นบอลของทีมเยือน โอ้ดูการเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับ แอนโทนี จะมีดราม่าหรือเปล่าครับ ดักได้ครับชะปุ้ยไม่ฟาวโอ้โหฟาวเฉยเลยแต่เป็นฟาวที่เราได้ครับเล่นเร็วเลย ทรงวุฒิให้มาที่มาคู่บอลินี่กฤษดาครับพยายามเล่นเกมครับปิยกิจเอียงประยูนได้รับโอกาสแล้วเหมือนกันให้ซันดี้ซันดี้ตัดหนีได้สวยแต่ มีการเกี่ยวแต่กรรมการให้เล่นต่อกฤษดาวงแก้วมีปิยกิจจังหวะนี้เปิดโอ้โหโดนบอลเตะอัดหน้าละครับลวนซันโตส ทิติวัฒน์ดักได้ครับเศรษฐสิทธิ์เอาหน่อยครับเอาหน่อยรีซอร์โต้กลับครับธีรเทพวิโนไทย ฝั่งซ้ายเติมครับออสการ์คาว ด้านในพอมีนะแต่ออสการ์คาวเลือกที่จะไหลมารีซอร์มีพื้นที่มีเวลาขอปั่นด้วยขวาฉลับโอ้โห ถ้ามันไม่ฉลับแอดคิดว่าน่าจะเข้ากรอบนะโอ้ดูภาพช้าครับ เกมโต้กลับของทีมของเราครับเลือกที่จะตัดมาพื้นที่รีซอร์ธีรเทพปั่นมันติดบล็อกครับ มาต่อเนื่องครับเตะมุมที่ชาลิวชับปุยเปิดเข้ามาเรามี เขาเขี่ยวมาได้ครับแล้วเป็นโต้กลับเลยครับลวนซานโตสคนเดียวนะ เราก็ลุมแย่งมาได้แหละครับ ถึงครับออสการ์คาวปิยกิจปิยกิจไหลมาไม่แม่นละครับ นักเตะที่ลงมาใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ รับการลงเล่นเท่าไหร่ทำให้การจ่ายบอลเนี่ยจะไม่ค่อยแม่นนะครับปิยกิจโอ้โหจับบอลยาวไปอีกครับลวนซานโตส ลิมแจยอกโอ้โหในบ้านนะครับเนี่ยถ้าแพ้นี่คาบ้านเลยนะแล้วยกมาลวนซานโตสมาแล้วครับจังหวะนี้สินทวีชัยต้องออกแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบ เกือบ สองศูนย์ สินทวีชัยกัปตันทีมต้องบ่นเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เราอะดันสูงนะทำให้กองหน้าเขาหลุดมาเลยครับลวนซานโตสดีครับสินทวีชัยออกมาปิดมุมได้เร็วทำให้เขาต้องรีบยิงแล้วมันหลุดกรอบออกไปเหรอครับ ปิยกิจดึงให้รีซอร์ธีรเทพตรงกลางมีครับออสการ์คาวมีเพื่อนฉีกหนีเศรษฐสิทธิ์โอ้โหยืนเหลื่อมล้ำหน้าแล้วครับ โอ้นิดเดียวเท่านั้นครับ ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับทันหรือเปล่าครับทีมของเราจะแพ้หรือเปล่า เปิดขึ้นมา ชับปุยดัก ก็ยังล้ำหน้าแล้วครับเศรษฐสิทธิ์วันนี้ยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีเลยนะหลังจากลงมา จะมีดราม่าหรือเปล่าครับโอกาสครึ่งแรกเราเยอะจริงๆแต่มาครึ่งหลังเนี่ยมาโดนสวนตูมเดียวเข้าไปเลยอ่ะแล้วลวนซานโตสตีลังกายิงหลุดกรอบแล้วครับ เสร็จจากหลังบ้านนะครับมาเดี๋ยวขอกันสั้นๆนี่แหละไม่รู้ทันหรือเปล่าครับ บอลลินี่ให้มาหมดเวลาแหละครับโอ้โหกลายเป็นว่า อี พี นี้ครับ แมตช์แรกชนะครับแต่แมตช์ที่สองครับกลายเป็นว่าแพ้ลำปาง เอฟ ซี เฉยเลยครับ ต้องมาดูที่ตารางคะแนนครับทีมที่ตามมาไล่มาเท่าไหร่แล้วครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่เหมือนคนละทีมเลยนะสำหรับทีมของเราแมตช์แมตช์เป็นอัจกรแล้วครับคว้าไปไปดูครับมาผลการแข่งขันของคู่อื่นๆเป็นอย่างไรครับทีมที่ตามมาอย่างนครศรีเขาก็กลับมาเก็บชัยได้แล้วนะผลของคู่อื่นก็ตามนี้เลยไปดูที่ตารางคะแนนครับนี่แหละครับหลังจากเราแพ้เนี่ยทำให้แต้มอยู่ที่สี่สิบห้าแต้มนครศรีก็ไล่มาแล้วครับสี่สิบสามแต้มห่างกันเพียงสองแต้มเท่านั้นแต่ทีมที่ตามมาอีกก็คือ ดี พี กาญจนบุรีครับที่สี่สิบสองแต้มโอ้โห มันก็ยังไม่สามารถการันตีได้แล้วครับเพราะว่าเราสะดุดทีมที่ตามมาก็ตามมาอย่างติดๆเลยไปครับแมตช์ต่อไปแล้วครับเราต้องเจอทีมอันดับสองที่ตามมาอย่างนครศรีครับโอ้โหแล้วทีมของเราปาชัยล่ะครับทำให้นครศรีเนี่ยเขาไล่จี้เข้ามาแล้วนะนี่แหละครับคือทั้งหมดของ อี พี นี้เนาะแอดก็จะเล่นการแข่งขันสองแมตช์เหมือนเดิมเนาะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับโอ้โหถือว่าน่าเสียดายครับที่เราไม่สามารถเก็บชัยในบ้านได้แต่ไม่เป็นไรครับการแข่งขันมันก็มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดาครับเดี๋ยวมาดูกัน อี พี ต่อไปว่าเราจะสามารถยึดตำแหน่งจ่าฝูงได้เหนียวแน่นขนาดไหนและ อี พี ต่อไปเนี่ยโอ้โหเราต้องเจอทั้งนครศรีและเจอทั้งแพร่เลยนะนครศรีอันดับสองแพร่อันดับสี่เจอทีมอันดับหัวตารางด้วยกันล่ะครับ โอ้สนุกจริงๆครับสำหรับซีรีส์นี้แอดบอกเลยว่าสนุกมากสำหรับ อี พี นี้แอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก่อนจากกันแอดไม่ขออะไรมากจริงๆครับแอดขอให้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคนดูใหม่หรือว่าคนดูเก่าเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเนาะก้าวสู่ สองหมื่น ซับไปด้วยกันละครับแอดอยากถึง สองหมื่น ซับให้เร็วๆเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับแอดได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปละครับ สำหรับ อี พี นี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปเดี๋ยวเจอกันครับนครศรียูไนเต็ดสวัสดีครับ